เอ้ย น้ำนี่แซ่ใบคือคักแท้วะ กินแล้วสู้แดดคักเลยวะ น้ำนี่ โอ้ย เผาถ่านต่อนะ กลุ้มใจจริงๆ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจน มันหน้ามน เขาไม่มอง โอ้ย เฮ็ดเวียกจนค่ำแล้ว โอ้ มื้อนี้คือลมดีแท้วะ
โอ้ยหนอ มันมาลักเผาถ่านอยู่ผู้เดียวนี่ตั๊วเนี่ย มันไปไส แหม อารมณ์ดีคัก ร้องเพลงพร้อมนะ เข้าไปทักมันก่อนนะวะ
เอ้ย ฮ้อนเด้
เตอ คือขยันแท้
ฮะ
คือขยันแท้
อ๋อ ก็เผาถ่านเนาะ
โอ้ เผาถ่าน
ไสมา
เตารุ่นมินิ
มินิตั๊ว ควันกุบโก้อยู่นี่
โอ้ย ได้การ ได้การ
เตาปั้นเนาะ เตาไม้ เตาปั้น เออ เตาดินมันหายาก
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋วเว้ย
มาแต่ไส
เถียกันย่างเลาะหามึงนี่แหละมา
ย่างเลาะหาข่อย
เออ
โอ้ย มาเผาถ่านตั๊ว
โอ้ย
เฮ็ดเวียกอยู่ผู้เดียวจนค่ำแล้วนี่นะ
เอาเมียมึงไปไสซั่น
เมียข่อยน่ะ
เออ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เจ้าว่าน่ะ
วันที่ 16
นั่นล่ะ เออ เวียกมันน่ะ
โอ้
หาซื้อหลอกซื้อเลขกูน่ะ
ว่าเด้
เห็นบ่น่ะ มันลักสอบถ่านข่อยไปขายนี่น่ะ ข่อยเผาได้ห้าสอบ
ลักสอบถ่านไปขาย
เออ มันว่าแต่ข่อยลักเขาไปขาย บัดนี้มันลักสอบถ่านข่อยบัดนี้
อุ้ย
โหดร้ายทารุณขนาด ขนาดข่อยเฮ็ดธุรกิจมืดนั่นนี่ มันยังลักฮอดสอบถ่าน
ธุรกิจมืด
นั่งจกจนดำมาแล้วนี่นะ
เว้ย เดี๋ยว
ข่อยอยู่ได้ย้อนพลังใบเด้น่ะ ต้องเว้นเขาบ่กินดีต้อง
พลังใบแม่
เฮ้ย ไหน มีธุระหยัง
หาเล่นซื่อ
หาเล่นซื่อๆ
เออ โอ้ เหงาๆ เนาะ เห็นมึงอารมณ์ดีร้องเพลงจ้องๆๆๆ อยู่เว้ย
อ๋อ ก็อารมณ์ดีแต่มันดีดใบเนาะ
ที่ร้องเพลงมาลองหานั่งร้องเพลงนำนี่แล้ว โอ้ย ขาเจ็บเว้ย
นั่นแหละมันยืดแข้งยืดขามาเนี่ย มันกินแต่ยาดองหลายโพด
เฮ้ย
พอดีจกถ่านนำกันนี่นะ
บ่มีแนวแก้บ่
บ่มีดอกแนวแก้นะ เลิกแล้ว
โอ้ย
ตั้งแต่พุ้นน่ะ ลักขายข้าวมันบ่ให้กินข้าวเลย 3 มื้อแล้ว ได้กินน้ำใบแทน เห็นบ่นี่นะ เออ
เอ้า
แม่นหยัง
คือมีขันเงินงามแท้วะ เอามาไสนี่
อ๋อ ข่อยซื้อมาจากเมืองลาวพุ้นนี่น่ะ
โอ้ย
ใบละล้านวะนี่น่ะ
ของเก่าของแก่เด้เนี่ย
เชื่อใบละล้านนั่นน่ะ ล้านกีบพุ้นนี่น่ะ ล้านกีบ เออ ของเก่าของแก่มันหายาก ข่อยขายให้เจ้าต่อบ่ 500 เอาอยู่บ่
เอาแล้วมีเงินเนาะ เสียงคือดีแท้วะ
โอ้ย ก็เฮ็ด นี่เขาเฮ็ดคือจังอันระฆังก็เฮ็ดจากวัสดุนี่ล่ะ
แม่นติ โอ้
ก็เฮ็ดเครื่องดนตรีกะม่วนเด้นี่
แม่นบ่
แม่น
เอา ร้องว่าเพลงใด
เพลงใดล่ะ
จั่งเห็นเขาร้อง เขาร้องเพลง แต่แน่แน่ แต่แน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 ่
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว
เออ
เดี๋ยวข้อยสิร้องเด้
เออ
เออ ให้เจ้าเคาะดนตรีเด้
เออ
แต่แน่แน่ แต่แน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 ่ แต่แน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 ่
เอาใหม่ เอาใหม่ หัวมันคืออยู่เด้ เสียงดนตรีนี่ ฟังสังเกต
เอาใหม่อีก
เออ แต่แด่แดด แต่แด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 ด
แต่แด่แดด แต่แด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 ด แต่แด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 ด แดด แดด แดด
เอ้า ไม่หยัง
คันๆ วะ
คัน
เสียงก็บ่ค่อยดี เสียงก็บ่ค่อยดีปานใด คือทรงคันๆ บัดนี้
โอ้ย สิกันหยังนี่
มาข่อยบัดนี้ เจ้าแต๊ดๆ เด้อ เอา แต่แด่แดด
โอ้ย ส่งสิมีธุระวะกู
ธุระไส
สิไปเบิ่งงัวก่อนนี่ เอางัวขึ้นแล้วเนี่ย มันมืดแล้วจะค่ำแล้วเนี่ย
บ่เอาสักเพลงบ่
บ่ เด้
แต๊ดหนึ่งก็ได้ตั๊ว
ค่ำแล้ว นี่ฟ้าวเด้ เดี๋ยวเมียสิด่าเนี่ย
แต๊ดหนึ่ง
โอ้ย
ของข่อยสามแต๊ดเลย เจ้าแต๊ดหนึ่งบ่ได้ติ
นี่ไปเอางัวขึ้นบ้านเนี่ย ขึ้นเฮือนเนี่ย เดี๋ยวค่ำแล้ว เออ เผาถ่านแล้วกะให้กูใส่นำเด้อสักกระสอบเด้อ
ใส่นำอีก
เออ พอดีถ่านหมดพอดีแม่ง จกตัวนี้ไง ให้กูนำสอบหนึ่ง ไปเลยเด้อ งัว โอ้ เหล็ก เงี้ยมึงซับลาบอยู่หั่นน่ะ
เดี๋ยวงัวขึ้นติ
เออ เออ
บ่สักแต๊ดติ
บ่ ไปแล้ว
พ่อใหญ่ห่านี่แหม มันชวนกูแต๊ดๆ เคาะหลอก เคาะหัวกูเหรียญซื่น ปอกๆ แปกๆ แต่พอสิเอาคืนบัด พอสิเอางัวขึ้นบ้านบัดนี้ โอ้ย พอสิแต๊ดเดียวก็บ่ได้เนาะ